คือถ้าฉุกเฉินต้องใช้มันดีกว่าการใช้สว่านธรรมดาเจาะแน่นอนนะครับโรตารี่ทำงานได้ดีกว่า ไปใช้มาเรียบร้อยแล้วนะครับสว่านโรตารี่ตัวล่าสุดเลยจากมาซารุกล่องมันใหญ่มากนะ เนี่ยโอ้โหเบิ่มเลยนะ ถ้าเทียบกับเจ้า นี่ <laughs> ตัวไขควงคลัตช์รุ่นใหม่ตัว 175 ของเขานะ <laughs> เล็กนิดเดียว นี่ กล่องใหญ่มาก เป็นยังไงบ้างมาดูผมชอบกล่องเขานะ กล่องมันเป็นแบบ แบบเนี้ยดี มันเป็นสแต็กคือต่อกันได้เนาะแล้วก็นี่ตรงเนี้ยนะนี่ ตรงเนี้ยมันถ้าต่อกันมันก็ต่อกันได้แล้วก็หิ้วได้2ทางนะครับด้านบนด้านนี้แล้วก็ด้านนี้ด้วยนะในกล่องเนี่ยเขาก็จัดเต็มแน่นอนเหมือนเดิมนะครับมีของแถมก่อนนะ มีที่ชาร์จมีตัวล็อกนะครับ มีตัวแบต1ก้อนนี่อย่างนี้นะ แล้วก็มีตัวเครื่องอย่างนี้นะครับ สำหรับเซต ในเซตนี้ของเขาเขาจะมีแบตมาแค่ก้อนเดียวนะครับเป็นแบตสไตล์โอซากะนะนี่ เป็นแบตแบบนี้ นี่ เป็นสว่านโรตารี่แบบ3ระบบนะครับก็คือมีตัวเจาะเนาะมีเจาะกระแทกแล้วก็มีตัวสกัดนะครับแรงมากๆผมลองใช้เรียบร้อยแล้วนะครับเจาะงานเจาะ เจาะกับตัวปูน ที่เป็นปูนเทสนะครับ แข็งมากนะครับใช้ดอกเจาะที่เขาแถมมานี่แหละ นะ นี่ดอกเจาะที่เขาแถมมานี่แหละ เจาะเข้าไปแบบสบายๆนะครับ ดอกเนี้ยนะเจาะเข้าสบายๆไม่มีปัญหาเลยดอกเจาะที่แถมก็ทำงานได้ดีมากนะครับแล้วก็ลองไปสกัดด้วยนะครับสกัดเรียบร้อยตัวเครื่องทำงานได้ค่อนข้างนิ่งเลยนะครับไม่ได้มีอาการสั่น ระหว่างที่ถือนะครับแรงสะท้านที่สะท้อนกลับมานี่ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะนะครับกำลังสบายน้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยในการเจาะมันทำให้เราไม่ต้องออกแรงในการกดมันมากนะครับตัวเครื่องมันสามารถดันกำลังของมันนะมันมีมากพอที่จะดันในการสกัดก้อนปูนที่เป็นปูนเทสสบายๆเลยครับแตกแบบง่ายดายมากนะครับน้ำหนักของเขาถ้าบอกว่ามากไหมมันก็คือน้ำหนักของตัวโรตารี่ทั่วไปปกตินี่แหละนะครับ ตามสเปคของเขาเนี่ยเขามีแรงอัดเข้าไปที่ 2.4 จูลนะครับ แล้วก็ตัวแบตที่ให้มาเนี่ยเป็นตัว 4 แอมป์นะครับเป็น 4 แอมป์ผมถือว่ารอบนี้นะ ตัวเครื่องมือช่วงหลังเนี่ยช่วงเดือนนี้นะครับที่ออกมาของมาซารุ งานดีทุกตัวนะครับตั้งแต่ตัวที่เป็น ซีรีส์ที่ช่วงหลังที่จะเป็นซีรีส์แบตแบบ 20 โวลต์นะครับ งานดีทุกตัวตัวกล่องสไตล์แบบนี้ผมถือว่าผมชอบมากๆ ผมชอบกล่องสไตล์นี้มากนะครับ คือ มันไม่ใช่ว่าเป็นแบบแข็ง มันจะมีความหนืด คือมันจะ รองรับแรงกระแทกได้ดีกว่ากล่องพลาสติกที่เป็นแบบแข็งๆเลยแบบเดิมๆของปีที่แล้วนะครับ กล่องรุ่นนี้ถือว่าดีมาก ตัวเครื่องดีมาก ต้องบอกว่าดีมากเลย จับถือสบายให้แรงดีกำลังดี จะติดบ้านก็ดี คือถ้าฉุกเฉินต้องใช้มันดีกว่าการใช้สว่านธรรมดาเจาะแน่นอนนะครับโรตารี่ทำงานได้ดีกว่า หรือถ้าใช้ในงานก่อสร้างหรือใช้ในงานรับงานจริงๆ ตัวนี้ก็ทำงานได้นะครับ ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆในปีนี้เลยนะของ MASARU นะ แนะนำอีกหนึ่งตัวเลยครับสว่านโรตารี่ของเขา